SRT Royal Blossom ขบวนรถไฟที่ได้รับมอบจากญี่ปุ่นปรับปรุงรีโนเวทใหม่คาดพร้อมให้บริการท่องเที่ยวเต็มรูปแบบช่วงกลางเดือนสิงหาคม 2567 SRT Royal Blossom ขบวนรถไฟที่ได้รับมอบจากญี่ปุ่นปรับปรุงรีโนเวทใหม่คาดพร้อมให้บริการท่องเที่ยวเต็มรูปแบบช่วงกลางเดือนดีไซน์หรูหรา ตกแต่งด้วยไม้สนซีดาร์ให้ความรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย กระจกบานใหญ่ ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางได้อย่างเต็มตา สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เครื่องปรับอากาศ Wi-Fi ปลั๊กไฟ ห้องน้ำส่วนตัว บริการอาหารและเครื่องดื่ม เมนูอาหารคัดสรรสัญชาติอร่อย ตู้โดยสารคาเฟ่ มุมพักผ่อนจิบกาแฟชมวิว ความปลอดภัย ระบบความปลอดภัยมาตรฐานสากล บริการอาหารและเครื่องดื่ม เมนูอาหารคัดสรรสัญชาติอร่อย ตู้โดยสารคาเฟ่ มุมพักผ่อนจิบกาแฟชมวิว